ได้ไม่ชี้ไม่เป็นปัญหาถ่ายได้
ไอ้คนนี้ไม่เป็นไร
อืม
ถ่ายรถก็ได้
เราก็ถ่ายได้อ๋อเขา
แต่ปู่ถ่ายแค่ครึ่งเดียว
ถ่ายรถเนาะ
รู้อยู่ทั้งโลกค่ะ
ไม่ช่วยไม่เป็นปัญหาอืม
ว่าเมซีคนนี้เมตตา
ไม่ทีถ่ายได้แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยใหญ่เห็นนะว่าโอ้โหไปดังอยู่นู่นเหรอเดี๋ยวไป
เปิดเลยไม่ทีเปิดเลย ลูกศิษย์ปู่เองเป็นไร
ข้างล่างเนี่ย
อาจารย์เห็นทุกพระองค์เลยว่า
มาเสียวหน่อยๆได้เป็นคลิปบ่
เข้าเอาเป็นคลิปแปดนาทีเด้อเดียว
เอาตอนแรก ตอนแรกว่าจะคุยกันเฉยๆนะ ผมได้ยินแปดร้อยคูณแปดร้อยนะ
แปดร้อยคูณแปดร้อยไปเลย งวดก่อนนี่พันคูณพันเอายี่ห้าบาท
อดใจพอไหวแล้วติ
หึ
หืม
งวดนี้เท่าไหร่นะแม่ชี
เขาเอายี่ห้า งวดนี้แปดร้อยคูณแปดร้อยไปเลย
เออให้เรานั่งนี่บอก
ให้เรานั่งเก้าอี้ได้ไหม
เอานั่งนั่งดีไหม
ไม่เป็นไรค่ะยืนอย่างนี้แหละ
เอา
เออนะแกชอบไหมเนี่ย
จะไม่นั่งเลย อ่ะ เรานักยืนแล้ว
เท่ดีก็เนี่ย
แปดร้อยคูณแปดร้อยสี่ให้เอาตัวใดล่ะครับผม
แปดร้อยคูณแปดร้อยนี่มันอยู่หกตัวนะ
โอ้
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองแปดหนึ่งแปด
โหลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งตัวน่ะ
ก็ไม่รู้
อืม
แล้วแต่โยม
สองสี่ห้า
แล้วแต่คุณ
หก
มันเป็นนั่งได้
โยมแต่
เจ็ดแปด
เมื่อวานนั่งได้เมื่อวานเนี่ย
ว่าวันเสาร์นี่มันเป็นวันอริของชีชีก็เออคิดอยู่แมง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 อยู่อ๋อเพราะว่ามันเป็นขีดแดงอยู่นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เราก็พยายามว่าเออตัวนี้มาคักกับตัวนี้ตัวนี้มาคักถ้าสมมุติว่ามันเป็นวันเกิดของชีชีเปิดดวงแล้วเนี่ย โอเคเลยนะคะ จะมาสามตัวหรือสองตัวให้เรางวดเนี่ย อาจจะได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้
ครับ
ปอเนี่ย ดวงดีมากนะสี่สิบสามถ้าซื้อนี่รางวัลที่หนึ่งเป๊ะเลยนะ
โอ้ไปแม่โอปอเอาจัก
ใคร
อืม
สิบใบเร็ว
ใครใครนะแม่
เพราะว่าเพราะว่าดวงดีสี่สิบสามปีนะ
โอ
ตกสั้ตว์เงินสัตว์ทองเลยเนี่ยบางทีจะสามตัวด้วยซ้ำไป
โอ้ โอ
ๆให้ซื้อตัว
้
อ่า
ไหนล่ะแม่ชี้รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ตัวไหนล่ะแม่
อายุสี่สิบสามนี่นะ
ตัวไหนครับ
เราก็นับไปสิ อายุเราครบสี่สามแล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่
อ่างวดนี้มันจะมีเอ่อเราจะเอาตัวกลับหรือตัวหมุนหรือเราจะเอาตัวไหน เจ้าชอบตัวคนเดียวใช่ไหมตัวเนี้ยสองแปดห้าเนี่ยนะอืมเราเอาตัวนี้มาคะ
เอามาคะ
มาค่ากัน
สองแปดห้าเอามาค่ากับหยังก่อค่ะแม่ชี
ก็สองแปด
กับ
กับสิบแปดแปดคูณแปดนะคะ คูณพันแล้วปีเอ่องวดที่แล้วนี่คูณพัน
ถูกแล้ว ค่ะ
แต่เขาเอายี่ห้าบาทแต่ไม่ว่ากันนะคะ บุญก็ได้แค่นั้นเอ่อก็อยากให้ทีมงานเอ่อว่าเออนี่ช่วยแม่ชีจริง ช่วยพระคุณเจ้าจริงอืมช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือเนาะเหมือนเอาชุดขาวมาชีก็ปลื้มใจมากเลยอุ้ยเนี่ยนะพูดจริงทำจริง
อืม
อ๋อคนมีศีลธรรมศีลห้าเต็มนะคะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าพูดจริงทำจริงทำงานนะคะ แต่ชีคนนี้พูดอย่างนี้หรอกแต่ชีไปเอ่อไปให้เขาที่ป่าบิ้งวันที่หนึ่งนะนักข่าวก็ตามเหมือนกัน แต่ฉันก็เอ่อพูดแบบคล้ายๆว่าเราเราให้ทานเนาะอ๋อให้ทานเราทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปนะพองวดที่สองก็บอกนาทวงใหญ่ให้อีกไหมว่าสันว่าฉันให้พอแล้ววันที่หนึ่งสร้างศาลาแล้ว อืม ทีนี้ทางโน้นอีกนะทางเขาอีกนะทางเขาทางอ่า อะไรทางอ่าวริชภูมิทางนู้นอ่ะ อ่า ทางอ่าเขาอะไรอะเขาเรียกทีก็ไปสร้างศาลาอยู่สองล้านนะคะ ไปให้หวยเหมือนกัน แต่เขาเอาเงินไปกินข้างล่างยังไม่เสร็จ
อืมอืม
อืม
แม่ชีให้
ถ้าเจอทีมงานเนี้ย
แม่ชีให้ถูกจนได้ย้าย
เขียน ก็ถูกหลายหลายที่นะ
หลายที่สร้างหลายที่แล้ว
เอาหลายที่มากหลายบ้านมากบางทีก็ได้ดูหนังบางบ้าน
อืม
ก็มีมารเยอะเหมือนกันซีไม่พูดซีก็ทน ทน ทนจนกว่า
ปีนี้ดวงดีซีมเริ่มดวงเริ่มดีนะเริ่มดีแล้ว
เราคิดว่าพระพุทธเจ้าเรายังไปได้อ่ะ
ปีนี้เริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้ว เริ่มดีแล้ว
อืม
เริ่มเขาให้แล้วงวดมึงนึงกับเขา
แม่ชีบอกเขาถูกทั้งบ้านด้วยเหรอคะ
ตัวนี้เขา อืม
ไปทุกบ้านก็ถูกทุกบ้านเลยนะ
เริ่มแล้วดวงมันเริ่มดีแล้ว
อ้อ
เขามาเอาเฉยๆอ่ะเขามาเอาแล้วเขาก็ นี่เหมือนเหมือนเหมือนบ้านนี้เอาสองหกไปงวดก่อนนะเงียบปึ๊ดเลย ที่มาเอางวดสองมันก็ไม่ได้ไม่ได้แก้บนเนาะเขาไม่ได้แก้บนให้มันก็ผิดพลาดอยู่ใช่ไหมเขาก็ไม่ไม่พูดแต่ว่าทำไมพวกคุณไม่ทำบุญเพื่อตัวเอง
เขาไม่ได้ซื้อหรือเปล่าคะ
ซีไม่อยากได้อะไรหรอกพวกคุณทำคุณก็ได้บุญอ่าแก้จนให้ตัวเองเออแก้กรรมให้ตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะมาให้ชี ชีก็ให้พรไปได้นุ่งแล้วทีนี้ญาติของโยมก็ได้ใส่
โอ
เหมือนเอามาเอาเอาเสื้อมาใช่ไหม
้ที่ที่แม่ชีขอชุดขาวใช่ไหมสามชุดอะไรน่ะ
เดี๋ยวญาติโยมจะได้ใส่นะ
ได้มาเยอะอยู่นะแม่ชีรอบนี้น่ะ
อืม เดี๋ยวชีจะแจกใครใส่ไปเนี่ยชีใส่เนี่ย ญาติโยมพ่อแม่โยมใช่ไหมจะได้ใส่วิญญาณ
ค่ะ
เขาจะดีใจมากเลยนะ
อื ม
แม้ถวายอะไรก็ญาติโยมของโยมนั่นแหละได้กินนะคะ ได้กินได้ใช้ได้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างเป็นญาติโยมหมด ทีนี้มันก็ดีขึ้นดีขึ้นวิญญาณเขาดีใจเขาก็ไปเกิดไปขานเขาอืมเขาก็ไปดีของเขาอืม เราทำเพื่ออะไรเพื่อบุรุษของเราพ่อแม่ของเราที่ล่วงลับไป เหมือนเขาจะทำบุญแบบคล้ายๆข้าวสากข้าวประดับดินอะไรเนี่ยเขาทำกันเนาะเขาได้รับแล้วเขาก็ไปหาไปเนี่ยอืมเราไม่เห็นนะแต่คนปฏิบัติธรรมเห็น อืม แต่ขึ้นมาหาซีเนี่ย บางทีเสียพูดเหมือนธรรมดาอย่างนี้แหละ มานั่งมายืนมาเออเหมือนเรามากราบเต็มไปหมดเลย ที่ว่าเออไม่ได้กินข้าวเหรออุ้ยอดข้าวบางคนอ่ะ เออเดี๋ยวฉันทำให้แล้วก็เลยหุงข้าวแล้วก็ใส่ถ้วยใส่อะไรไปบอกเขาจุดเทียนธูปจุดเทียนเขาได้กินเขาก็ไป บางทีเขาก็มาสิมในหูเนี่ย ก็ไม่ซื้อนะบางครั้งอ่ะ ก็ถูก ถูกของเขาจริง
ค่ะ
อืมบางทีก็ถูกห้าบาทอย่างเงี้ยห้าบาทนี้ก็ไปซื้อเทียนซื้อธูปซื้อน้ำขวดหนึ่งขวดให้เขาแค่นั้นแหละ อืม
งวดนี้เพิ่นมาซิมแล้วบอกว่าค่ะแม่ซี่
สองแปด
มาซิมน่ะ
จ้ะตีสาม
อืม
ออกวันนั้นฉันเหนื่อยมากเลยนะฉันเหนื่อยมากฉันจะนอนฉันว่างี้จะนอนแล้วฉันเหนื่อยมันฉันไม่ตื่นแล้ววันนี้มันพูดเบาๆแปดสองฮะแล้วใครมาบอก ฉันก็ตื่นขึ้นมาเปิดอันนี้ดูตีสามแล้วสวดมนต์พอดีเลย อืม ว่าจะนั่งนั่งไม่ได้ อืม เอ๊ะบอกเหมือนเสียงใหญ่ๆเสียงผู้ชายเราเสียงใหญ่ๆเนี่ยสองครั้งบอกในหูเนี่ย ถ้านั่งสมาธิเขาจะบอกสามตัวนะคะ เมื่อก่อนนี้นะปีกายนี้นะอยู่คนเดียวนะเขาบอกทีละสามตัวสามตัวสามตัวเลยซีก็ไม่รู้จะพูดกับใครอะ ปู่ก็ไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้วก็แม่เขาจะทำข้าวแล้วทำอะไรเขาก็กลับทำปลาข้าวให้แล้วเขาก็กลับแม่สองคนน่ะ แม่นางแม่บุญเขาก็กลับจีก็อยู่คนเดียวอยู่กับหมา
อืม
อ่าหุงข้าวให้หมาอืมหมามีสี่ตัวเขาใหญ่มาเริ่มเลยอืมเลี้ยงไว้
เสียงกระซิบ
หมาตัวหนึ่งมันดีนะมันคาบลอตเตอรี่มาจากไหนไม่รู้มาให้สองใบ ดูสามสองว่างี้ มันถูกจริงด้วยอะ
อืม
ชีก็เลยซื้อผ้ามาเก็ดเสียนนะมาไว้แล้วก็มันก็ตาย อืมมันตายแล้วมันถูกหวยมันก็ตายแล้ว อืมมันคาบไปจากไหนผมรู้มันคาบปลามาบางทีน่ะ หางอยู่บนนี้แล้วก็หัวอยู่นี่คาบมาอืมมันไปหาปลามาให้ มันตายสิจึงจะทำให้มันกินถ้ามันตายสิบอกลงน้ำ
ค่ะ สรุปก็คือ แม่ชีได้แต่สองตัวใช่ไหมคะ
สองแปดนะสองแปดเอาเขาเขาเขามาสิมนะเขามาสิม
สาม สามตัวเดียวจ้า
อืมสองแปดแต่ว่าเลขหกตัวนั่นก็จำเอาที่ว่าเขียนไว้นั่นแหละอ๋องวดนี้วันเสาร์เจอกันวันที่สิบสี่นะคะ เปิดดวงก่อนนะคะอ่าอืมเปิดดวงวันที่สี่อย่าลืมสิบเก้าลูก
ของผลไม้
คุณปอ เนาะเข้าใจกันเนาะ
เอาแล้วช่วงไหนครับที่จะแม่นที่สุดครับแม่ชี ทุกครั้งเลย
โอ้ยมาทุกครั้งเลยค่ะ
เหรอครับ หรือว่าเฉพาะวันเลขออกหรือเปล่าที่แม่นหรือว่ายังไง
วันเลขออกก็มี
แม่นใช่ไหมครับ
วันก่อนเลขออกก็มี
อืม
บางครั้งเนี่ย
จะเน้นให้เลยใช่ไหมครับ
อืม
มาวันที่สิบสี่มาฉันจะเปิดปุ๊บ พอสองทุ่มนะ จะเปิดดวง
วันที่สิบห้าให้มาเอาใช่ไหมครับ
สิบห้ามาเลย
เป๊ะเลยใช่ไหมครับแม่ชี
โค้งสุดท้าย
อาจไม่แน่นะ
โค้งสุดท้าย
อืม
ถ้าเป็นวันที่มันเปิดแล้วนะเปิดดวงแล้วอะ
ครับ
อืม
สามตัวเลยเหรอครับ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นวันที่หนึ่ง
ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวก่อน
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
อืม
อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้
จ้ะ
ได้ตัวไหนแม่ชี
สองแปด
สองแปด
สองแปดตัวเดียวเลยเปล่ะครับ
อ้าวของก็สิบสองแปดเนาะ
กระซิบ
สองแปดตัวเดียวโคโลเห็นไหมครับ
สองแปดหกเจ็ด
สองแปดกับหกเจ็ด
แปด อืมหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
โอ้
หนึ่งแปด
หกเจ็ดแปดหนึ่งแปด
ถ้าถ้าหกตัวนี้มันจะสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เขียนให้นะ
สองแปดหนึ่งแปดจบ
เลี่ยงเลยตัวนี้ เจ็ดเก้าเจ็ดหกเหรอคะ
ไม่แน่นะ
ตัดออกจากหันซื้อ
เออเกรดเก้าก็ไม่แน่นะเขาเขายังไม่ออกนะ
อืม
อืมเขายังไม่ออกนะ
อือฮึเฮ็ดจังไดบ้านนี่เขาสิเห็นเลข
ถวาย
เอาให้แม่ชี
อ่าแม่ชีจับก็ได้
จับให้หน่อยนะครับ
คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ
เขาเป็นยังที่ธรรมดาอยู่แล้ว อันนี้หวยเนี่ย เกรดเก้าเกรดแปดอันนี้มันเป็นตัวหน้าเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวหลัง
ครับ
อันนี้เป็นตัวพศนะคะ อ่า
แม่ชีเน้นตัวไหนคะ
ก็เน้นตัวเขาสิมนี่แหละ
ตัวไหนเขาสีแม่
อ่าขอโชว์หน่อยครับแม่
กับหกตัวเนี่ย
ครับ
ไหนไหนตัวตัวไหนแม่
ตัวเขาสิม
อย่าลืมตัวนี้นะ
ชีที่เขาซิมนั่น
ตัวนี้มันตัวตัวเชยนะเนี่ย ตัวเชยเข้ามาเลยเนี่ย
เออ
อ่าสิบแปดเกตแปดเกตเก้าเกตหกเกตเกตแปดเนี่ยอืม
หมุนออกมาเนี่ย
แม่จับ
แปด
ค่ะแม่
แม่จับตรงๆเลยค่ะแม่
สอง สองแปดเนี่ยหวยนี่ดังนะ อีกหน่อยนะ
ตัวไหนแม่
อืมดังนะ
เจ้ามือจะเล่าฝ่าไม่รู้
อืม ดังนะ
แม่หันหน้าออก
หกตัว
อย่าเพิ่งเอาไปโชว์
มานะแม่
แม่ยกมาทางนี้หน่อย
สองสี่ห้า
แม่หมุน
ค่ะ
หกเจ็ดแปด
กระดาษออกมาให้ดูหน่อย
ไม่เห็นเลย
อืมซีก็ย้ำ
ค่ะ
เดี๋ยว
ซีก็ย้ำ
แม่จับอย่างนี้ค่ะ
จับอย่างนี้ค่ะ
เจ้ามือไม่กลัวแล้วเจ้ามือจะกลัวหนีหมดนะเจ้ามือ
จับสองมือค่ะแม่
มองไม่เห็นเลย
พอปล่อยเจ้ามือจะ
แม่
กลัว
ตาม
จับจังสี่นะ
ขยาดเลย
ตามนั่นล่ะพี่น้อง เอากล้องหมุนน้ำเอา
หันมาพี่แม่ อ๋อโอเค
อ่าพ่อได้
เออ ถูกต้อง
อืม
เห็นนะ
มันต้องใส่แฟ้มแข็งๆเนาะ มันจังค่อยสิ
มันจะเห็นหนา
อยู่
ไม่เห็นหนา
อ่ะแคปหน้าจอเด้อ ยังจะมีโค้งสุดท้ายอีกใช่ไหมคะ
นี่วันที่สิบสี่ป่ะวันที่สิบสี่
จะจะได้นะเนี่ยซีดีใจ
สิบสี่สิบสี่
อ่า ซีหัวเราะตั้งแต่กับพ่อตั้งแต่เช้านนได้ได้ได้แน่นอนนะคะสองแปดลงล่างนะ
สองแปดลงล่าง หกเจ็ดแปดบน
จ้ะ
ได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งหกตัว
สิบแปดอย่าลืมนะลงล่างหรือบนนี่แหละอ๋อมันมันค้าเขาอยู่นะ ดูดูเขียนด้วยนะ เขียนเนี่ยมันมันชี้ข้างบนเลยอะ
ขอคำนี้หน่อยค่ะ